ว่า ยี่สิบห้า สัปดาห์แม่เลือดจางมีภาวะรกเกาะต่ำแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยมีโอกาสจะคลอดธรรมชาติได้ไหมหนึ่งเลยแค่คำว่ารกเกาะต่ำก็คงคลอดเองไม่ได้แล้วอะค่ะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าภาวะรกเกาะต่ำที่วินิจฉัยตอน ยี่สิบห้า สัปดาห์เนี่ยคงจะต้องตรวจ confirm อีกทีช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์ว่ายังมีภาวะรกเกาะต่ำไหมถ้าหากว่ายังมีภาวะรกเกาะต่ำอยู่ไม่สามารถที่จะคลอดเองได้ไม่ว่าคุณแม่จะมีโรคประจำตัวหรือไม่มีก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าหากในกรณีที่ไม่มีภาวะรกเกาะต่ำแล้วนะคะกรณีที่คุณแม่เป็นเลือดจางหรือว่าเป็นเบาหวานก็ตามเนี่ยสามารถคลอดเองได้ตามธรรมชาตินะคะถ้าหากไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ในเรื่องของภาวะพร่องออกซิเจนในครรภ์ในเรื่องของ แม่มีปัญหาอย่างอื่นเอาอย่างนี้แล้วกันคือถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่คุณแม่ เด็กหัวเรียกว่าเด็กกลับหัวนะคะเด็กไม่ได้อยู่ในผิดท่านะคะแล้วก็คุณแม่ไม่เคยผ่าตัดคลอดมาก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนของเบาหวานหรือเลือดจางเนี่ยสามารถคลอดเองได้อันนี้คือตามทฤษฎีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหมอก็ว่าต้องขึ้นกับคุณหมอที่จะเป็นคนทำคลอดคุณแม่ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยเขาคงจะต้องดูในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการดูแลแม่และลูกในช่วงระหว่างการรอคลอดว่าเขาพร้อมที่จะดูแลไหมหรือว่าถ้าเขาคิดว่าการผ่าตัดคลอดเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างปลอดภัยกว่าการคลอดเองในแง่ของการดูแลแม่และเด็กน่ะคุณหมอเขาอาจจะแนะนำให้คุณแม่ผ่าคลอดก็ได้อันนั้นหมอก็ถือว่าขึ้นกับสถานการณ์ขึ้นกับศักยภาพแล้วก็ขึ้นกับ แนวคิดของคุณหมอแต่ละท่านนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องเชื่อตามคุณหมอที่ดูแลไปเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะถ้าตามทฤษฎีคือภาวะโลหิตจางแล้วก็ภาวะเบาหวานหรือแม้แต่คุณแม่ที่เป็นความดันเนี่ยที่ควบคุมอาการได้นะคะสามารถที่จะคลอดเองตามธรรมชาติได้ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้อื่นแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีภาวะรกเกาะต่ำต่อให้คุณแม่ไม่มีโรคอะไรก็ตามคุณแม่ก็ต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วนะคะหรือถ้าคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดในครรภ์ก่อนหน้านี้นะคะก็จะต้องผ่าตัดคลอดทุกกรณีไม่มีข้อบ่งชี้อะไรมาเพิ่มเติมละเพราะว่าข้อบ่งชี้เดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ